อ่ะสวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูก๊อฟนะครับ ในวิชาศิลปะ อี พี ที่เจ็ดนะครับ สำหรับชั้นป หนึ่ง อ่านะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวครูก๊อฟจะพาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะวาดรูปกันก่อนนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือ กระดาษ เอ สี่ นะครับ เหมือนเดิมนะ กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษเปล่า หรือใครไม่มีจริงๆนะครับ ก็วาดใส่สมุดก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ดินสอกับยางลบนะครับ เพื่อเอาไว้ร่างแล้วก็เอาไว้ลบนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับ ก็คือสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ สีน้ำ สีชอล์ก สีอะไรก็ได้ครับที่บ้านเรามี อ่า หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเรื่องที่ครูก๊อฟจะพาทำในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องโลกใต้ทะเลในจินตนาการนะครับ อ่า โลกใต้ทะเลในจินตนาการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะมาพาเด็กๆนะครับ หัดวาดรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ใต้ทะเลกัน เดี๋ยวจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า นะครับ ตัวแรกที่ครูก๊อฟจะพาวาดนะครับ ก็คือแมงกะพรุน เดี๋ยววาดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ขีดเส้นโค้งลงมาก่อนนะครับ ข้างบน แล้วก็ขีดเส้นโค้งลงไปอีกข้างล่างนะ แล้วก็เติมลูกตาสองข้างนะครับ อ่า แล้วก็เติมปากเข้าไปปุ๊บ แมงกะพรุนนะครับ มันจะเป็นตัวใสๆใช่ไหม ครูก๊อฟก็เลยเติมเงาสะท้อนเข้าไปนิดนึง ต่อไปก็เติมหนวดเข้าไปนะครับ อ่า เด็กๆสามารถเติมหนวดได้หลายๆเส้นเลยนะครับ แล้วแต่เราพอใจเลยนะครับ อ่า หลังจากเติมหนวดเสร็จเรียบร้อย ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ สำหรับแมงกะพรุน ต่อไปตัวต่อไปนะครับ ก็คือปลาหมึกนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกับแมงกะพรุน แต่ว่าหัวมันจะกลมกว่านิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เราใส่เส้นโค้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ลูกตาเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ปากเข้าไป ทีนี้ปลาหมึกนะครับ มันก็จะมีอะไรอีก อ่า อันนี้ก็จะเป็นหนวดปลาหมึก แต่หนวดปลาหมึกนะครับ จะหนากว่าหนวดของแมงกะพรุนอยู่สักเล็กน้อยนะครับ เราก็เติมเข้าไป แล้วก็จะมีจุดอยู่ตามหนวดปลาหมึกด้วยนะครับ เราก็เติมใส่เข้าไปอีก อ่า เอาให้ครบทุกหนวดเลยนะครับ อ่า ปลาหมึกของครูก๊อฟก็จะเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์แบบอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวต่อไปที่ครูก๊อฟจะพาวาดนะครับก็คือวาฬนะ วาฬก็จะใช้เส้นโค้งเหมือนกันนะครับ เหมือนกับแมงกะพรุนกับปลาหมึก อ่า พอเราได้เส้นโค้งข้างบนเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ขีดเส้นลงไปข้างล่าง อ่า แล้วก็เติมครีบเข้าไปนิดหน่อย อ่า แล้วก็ใส่หางข้างหลังนะครับ เป็นเส้นโค้งเข้าไปสองเส้น อย่างนี้นะ แล้วก็เติมหางเข้าไป ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้หางปลาวาฬแล้วนะครับ ต่อไปครูก๊อฟก็จะเติมตาเข้าไปครับ ก็ต้องมีตาสองข้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปากด้วยนะ อ่า แล้วก็ปลาวาฬเขาจะมีท้องนะครับ ที่เป็นสีขาวๆลายๆ เราก็เติมส่วนท้องเข้าไป ใส่เส้นโค้งเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีขีดเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็เติมครีบเข้าไปอีกข้างหนึ่ง อ่า ปลาวาฬของครูก๊อฟก็จะเสร็จสมบูรณ์ออกมาประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือฉลามนะครับนะ ปลาฉลาม ปลาฉลามนี้จะค่อนข้างวาดยากนิดนึงนะครับ ถ้าคนไหนวาดตามไม่ทันก็ลองหัดวาดดูนะครับนะ ก็จะเป็นเส้นโค้งคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะโค้งน้อยกว่าปลาวาฬนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่โค้งเข้าไปข้างล่างอีก แล้วก็เติมครีบเข้าไป อ่า พอเราได้ครีบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ต่อไปที่ส่วนของข้างหลังนะครับ ที่เป็นหาง อ่า เราก็ใส่หางเข้าไปนะครับ ใส่หางเข้าไปเสร็จปุ๊บ อ่า ขีดส่วนข้างล่างเข้าไปนิดนึงให้มันเป็นท้องนะครับ แล้วก็เติมครีบปลาฉลามเข้าไปข้างบน อ่า ของปลาฉลามจะมีครีบเล็กๆอยู่ข้างบนสองข้างนะครับ แล้วก็ครีบด้านข้างอีกสองข้างนะครับนะ อ่า แล้วก็จะมีรอยที่มันเหมือนเป็นรอยหายใจ ก็เติมเข้าไปอีกสองขีดนะครับ ก็ใส่ปากเข้าไป อ่า ปลาฉลามจะมีเขี้ยวนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตาเข้าไป อ่า ปลาฉลามของครูก๊อฟก็จะเสร็จสมบูรณ์เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ปูนะครับ ปู ปูนี่จะวาดง่ายสักนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้เราวาดวงรีใส่เข้าไปก่อนนะครับนะ อ่า แล้วก็ขีดเส้นออกไปสองเส้น อ่า เพิ่มเป็นสามเส้นนะครับ อ่า แต่สามเส้น สี่เส้น แล้วก็ใส่ลูกตาเข้าไปในสองเส้นข้างในนะครับ แล้วอีกสองเส้นข้างนอกนะครับ เราก็จะใส่อะไรเอ่ย อ่า ใส่ก้ามปูนะครับ ลงไป ก้ามปูเราก็เขียนเป็นตัว U ขึ้นไปก่อนนะครับ พอเราได้ตัว U เสร็จปุ๊บ อ่า เราก็ค่อยโค้งกลับเข้ามาข้างใน มันก็จะได้เป็นก้ามปูนะครับ แล้วก็เติมขาเข้าไป อ่า ปูมีทั้งหมดกี่ขาเอ่ย มีหกขานะครับ อ่า แล้วก็ใส่ปากเข้าไปเล็กน้อย ก็จะได้ปูแล้วนะครับ ออกมาหนึ่งตัว อ่า ทีนี้ต่อไปตัวนี้นะครับ เด็กๆหลายคนอาจจะชอบนะครับ ก็คือปลาการ์ตูน เหมือนกับที่อยู่ในเรื่องของนีโม่ใช่ไหมครับ อ่า ปลาการ์ตูนครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องขีดเส้นโค้งเข้าไปนะครับ ยาวๆสักนิดนึง อ่า ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ อ่า อย่างนี้ แล้วก็ใส่หางเข้าไป อ่า ต่อไปนะครับ ก็ใส่ลูกตาเข้าไปข้างหน้านิดนึง ใส่ปากเข้าไปนิดนึง อ่า ปลาการ์ตูนก็จะเป็นปลาที่มีครีบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จะมีทั้งครีบด้านข้าง แล้วก็ครีบตรงข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเล็กน้อยนะครับ อ่า อย่างนี้นะ จะมีอยู่ประมาณสี่ครีบนะครับ ด้านบนสอง ด้านล่างสอง อ่า แล้วเราก็เติมขีดเส้นเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นลายสีขาวของปลาการ์ตูนนะครับ ปลาการ์ตูนมันจะมีลายขาวสลับส้มใช่ไหมครับ เราก็ขีดเข้าไป อ่า ให้ได้ประมาณสักสามช่องนะครับ ก็จะได้ปลาการ์ตูนที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือปลาปักกระเป้า อ่า เด็กๆเคยเห็นไหมครับ ปลาปักกระเป้า ตัวของมันก็จะเป็นยังไงครับ ถ้าตอนที่มันยังไม่พองตัวมันก็จะเป็นตัวเล็กๆนิดนึง แต่ถ้ามันพองตัวแล้วตัวมันก็จะเป็นตัวใหญ่ เป็นวงกลมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เราก็วาดวงกลมมาก่อนหนึ่งวงนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ลูกตาเข้าไปเล็กๆนะครับ เพราะตอนนี้มันกำลังพองตัวอยู่ อ่า ได้ลูกตาสองข้างแล้วก็ใส่ปากนะครับ ปากของปลาปักกระเป้าก็จะเป็นวงกลมนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็มีท้อง อ่า หลังจากได้ท้องแล้วนะครับ ครูก็ใส่ครีบเข้าไปนะครับ ครีบก็จะมีสองข้าง อ่า อย่างนี้ แล้วก็มีหางด้วย เติมหางเข้าไป อ่า เราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เราก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ก็จะกลายมาเป็นปลาปักกระเป้าที่กำลังพองตัวอยู่นะครับ ใส่น้ำเข้าไปให้รอบตัวเลย อ่า ปลาปักกระเป้าครูก๊อฟก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวต่อไป อ่า ตัวต่อไปนะครับก็คือปลาโลมานะครับ หรือว่าโลมาเฉยๆนะ ครูก็จะขีดเส้นโค้งเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เติมปากเข้าไป อ่า โลมาจะค่อนข้างวาดยากนิดนึงนะครับ เด็กๆก็ลองฝึกดูนะครับ ครั้งแรกอาจจะไม่ได้ แต่เมื่อเราฝึกบ่อยๆนะครับ มันก็จะได้แน่นอน อ่า ครูก็ขีดข้างใต้ปากเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมครีบเข้าไปนะครับ แล้วก็โค้งเข้ามาชนกับหางของเรานะครับ มันจะโค้งมาชนนิดนึงนะครับ เติมเส้นเข้าไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่หางเข้าไปอย่างนี้นะ อ่า ตัวปลาโลมาก็เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใส่ครีบเข้าไปข้างบนด้วย ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ลูกตา ก็จะได้เป็นปลาโลมาแล้ว ต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายที่ครูก๊อฟจะพาวาดนะครับ วันนี้ก็คือเต่านะครับ เต่าครูก๊อฟก็จะพาวาดวงกลมขึ้นมาก่อนหนึ่งวง แล้วก็เติมใส่ลูกตาเข้าไป ใส่ปากเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นหัวของเต่าก่อนนะครับ ต่อไปก็ปุ๊บจะเริ่มเป็นส่วนของกระดองนะครับ กระดองเต่า ใส่เส้นโค้งเข้าไปนิดนึงนะครับ ขีดท้องเข้าไป แล้วก็ใส่เส้นโค้งเข้าไปอีกเพื่อเป็นข้างหลังครับ ขาข้างหลัง อ่า พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ขีดเส้นโค้งเข้าไปอีกให้มันเป็นกระดองของเต่าข้างบน อ่า แล้วทีนี้ก็ใส่ขาเข้าไปนะครับ สองข้าง ในการขีดเป็นเส้นโค้งก่อน อ่า แล้วก็เอาโค้งอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาประกบกันก็จะได้เป็นหางของเต่านะครับ เป็นขาของเต่า ทำให้ได้ครบทั้งสองข้างนะครับ เป็นสี่ขานะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเต่าตัวอย่างสัตว์น้ำใต้ทะเลนะครับ ครูก๊อฟก็พาวาดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับ ครูก๊อฟก็จะมีโจทย์ให้พวกเราวาดภาพนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็คือให้นักเรียนนะครับ วาดภาพใต้ท้องทะเลในจินตนาการพร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าเด็กๆคนไหนยังนึกไม่ออกนะครับว่าให้วาดใต้ท้องทะเลในจินตนาการเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างในการทำงานให้ดูแบบสั้นๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆลองเอาไปจินตนาการเพิ่มเติมดูนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย อ่าทีนี้นะครับสำหรับรูปที่ครูก๊อฟจะวาดในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครูก๊อฟก็ต้องคิดจุดเด่นขึ้นมาก่อนนะครับ สำหรับในภาพนี้ครับครูก๊อฟก็ให้เป็น วาฬนะครับเป็นจุดเด่นนะครับครูก๊อฟก็เลยวาดเป็นตัวใหญ่ๆขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พอได้จุดเด่นมาเสร็จปุ๊บนะครับครูก๊อฟก็เติม รายละเอียดเข้าไปเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเต่าเป็นปูเป็น ปลาหมึกใช่ไหมครับเป็นปลาการ์ตูนเป็นปลาปักเป้าเป็นโลมานะครับ หรือว่าเป็นแมงกะพรุนครูก๊อฟก็ใส่เข้าไปนะครับ จากที่ครูก๊อฟพาวาดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครูก๊อฟก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่สาหร่ายใส่ก้อนหินอะไรเข้าไปให้เรียบร้อยครับ ตกแต่งได้ตามจินตนาการของพวกเราเลยนะครับนะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อเขียนห้องมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาส่งครูก๊อฟนะครับ อ่าผลงานก็จะ เสร็จสมบูรณ์ออกมาเป็นแบบนี้นะ สำหรับคลิปตัวอย่างแล้วก็ผลงานตัวอย่างของครูก๊อฟนะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆคนไหนนะครับสามารถจินตนาการเพิ่มเติมได้มากกว่าครูก๊อฟนะครับ ก็สามารถ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปให้สวยงามได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอางานครูก๊อฟนะครับ มาส่งที่โรงเรียนด้วยนะครับนะ หรือถ้าใครยังไม่สะดวกส่งนะครับ ก็ให้คุณ พ่อคุณแม่นะครับถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะเช็คคะแนนให้เด็กๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเด็กๆนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขียนด้วยว่าเป็นงาน อี พี ที่เจ็ดนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมเอามาส่งนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอ อี พี นี้นะครับครูก๊อฟก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ